ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มารอบนี้มาอยู่กันในค่าย PP นะกับเกมอะไรเนี่ย Barn Festival เหรอ อย่างนั้นแหละนะ <laughs> ก็มาในช่วงกู้ลักนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะ แอบเล่นตั้งแต่เมื่อคืนติดใจก็เลยมาย้ำอีกรอบนึงนะครับ บ่าย 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นนะ 2 ค่ายนะครับ ค่ายละ 4 เกม รอบนี้เบื่อ PG ลองเปลี่ยนบ้างนะ เปลี่ยนมาค่าย PP บ้างกับเกมนี้นะครับ ในกลุ่มก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะ เขาไปจัดรอบก่อนหน้านะครับผม โอเค มา ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาป่ะ ลุย มาครับ รอบนี้เอาทุนมาเยอะหน่อยนะ 2,000 เดี๋ยวเราดูเบ็ดก่อนดีกว่า 5 3 2 1เริ่มที่เบ็ด 5 แล้วกันนะครับ นะ คาดว่าจะซื้อ 4 ไม้ ถ้ามันเจ๊งหมดเลยนะ เกมนี้เป็นเกมที่ เข้ามาลองเล่นละ โอเค แล้วก็ อุ้ย โอ้ตกใจหมดเลย ซื้อเปิดแรกก่อนละกัน เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ลุ้นให้มันตกลงมาอย่างเดียว มันคล้ายๆเกม มันมีเกมที่เหมือนกันอยู่เนี่ย มันจะมีฟรีสปินอยู่ 3 ตัวนะครับ ถ้าขวานมาเนี่ย มันจะปลดล็อกนะ ด้านข้าง แล้วจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เพิ่มตัวคูณตรงนี้นะ คือลุ้นให้มันตกลงมาอย่างเดียวเนี่ย มันจะเพิ่มตัวคูณอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิดอะไรเลย <laughs> แล้วหลังจากที่เราไปเห็นคนอื่นเล่นมานะ เราคิดว่าเฮ้ย มันน่าเล่นมันโอเคนะครับ เมื่อคืนก็ไปเล่นกับเมียอยู่ ลุ้นอยู่นะครับ อุ้ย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 นี่คูณ 88หม้อเหมือนพูดจิ๋วเลยอะ <laughs> คล้ายๆกัน เอ้า จบแล้ว เซนเซ 440 มันเซนเซตรงไหนวะ ซื้อตั้ง 500 ได้ 440 ต่อหน่อยละกันนะ คือไม่ต้องคิดอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่ามันเน้นซื้อนะ ว่าไงไอ้หนุ่ม ข้างนอกก็จ่ายเหมือน สวีทนะครับ ที่มันมี หลายๆตัวนะ แล้วมันก็จ่าย ยังไง อุ้ย ไอ้เชี่ย เข้าฟรี <laughs> เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่า มันควรซื้อมากกว่า นะ แล้วก็มาเข้าเองเฉย โอเค ถ้าตัวเนี้ย อีตัวขุดเนี่ย มันเหมือนจะรวมนะครับ รวมหม้อทั้งหลายเนี่ย รวมตัวคูณแล้วก็มารวมที่มันทั้งหมดนะ มันเหมือนเกมอะไรว่า จำไม่ได้เนี่ย มัน3ตัวอย่างนี้แหละ แล้วมันก็มีสัญลักษณ์คล้ายๆแบบนี้นะ ส่วนมากเล่นแต่ PG แต่เคยเห็นอยู่ครับ เคยเล่นอยู่ 419 บาท โอเคของฟรี ก็ดีถือว่า มีกำไรแล้วตอนนี้ 2,300 เฮ้ย น่านะ น่าเพิ่มเบ็ดนะ เบ็ด10แต่ก็ซื้อแพงนะ แอบแรงนะครับ 1,000 เนี่ย แต่ผมคิดว่าการจ่ายมัน เบ็ดเท่าไหร่นะ แล้วมันได้คูณเท่าไหร่ในเกมนะครับ ในที่เราซื้ออ่ะ มันก็จ่ายราคาตามนั้น เนี่ยเดี๋ยวซื้อเบ็ด10ให้ดู มัน เหมือนคำนวณง่ายๆนะ ซื้อเบ็ด10ซื้อ 1,000 ใช่ไหม ตอนนี้มีคูณ10 ถ้าไม่จ่ายทั้งหมดผมก็คิดว่า100โอเคครับ ปลดล็อกข้างๆ มันต้องคูณ100ขึ้นไปนะ มันถึงจะได้กำไรนะครับ โอเค เอาละ กว้างขนาดนี้ ไม่ลงให้รู้ไป บัวรดน้ำ นี่ ก็ไปเพิ่มคูณนะ ให้ตัวพวกนี้ ว่าไงจ๊ะ โอเค อันนี้มันเพิ่มให้เป็นบางตัว อุ้ยอุ้ย เอ้า โอ้โห เห็นไหม670คูณ67ได้ตัวคูณเท่าไหร่ก็ เอามาคูณจำนวนเบ็ดนะครับ นะ อย่างเราเบ็ด10คูณ67ก็670ต้องลุ้นอ่ะ ให้มันคูณ100ขึ้นไป มา โอเค <coughs> เสียง เอาละ ตกลงมาอะไรก็ได้ นะ เราจะได้ไม่เสียฟรีสปินไปเปล่าๆนะครับ อันนี้ก็ได้ ถ้ามีของตกลงมาเนี่ย ไอตัวหมุนเนี่ยมันก็จะรีขึ้นไปใหม่เป็น3อ่ะ ปลดล็อกข้างๆ โอเค แล้วก็มันเหมือนเกมนั้นนะ ที่มันเหมือนยิงปืนอ่ะ มันมีอะไรวะ กระสุนปืนอยู่ข้างๆอ่ะ 3 นัดอ่ะ ผมจำชื่อเกมไม่ได้วะ โอเค <laughs> อุ้ย บัวรดน้ำ นี่ คูณ123 โอเคแหละ ไม้นี้แหละ เป็นกำไร มาดิ <laughs> คูณ246 เอาเรื่องจ๋า กำไรมาละ 200 นี่ก็ต้อง 2,400 นะ ว่าไง อือหือ ไม่เคยเต็มช่องกับเขา 2,470 โอเค มันจ่ายแบบนี้จริงๆ 15 ปี 2,400 โอเค กำไรมาแล้ว นึกว่าไม่รอด จัดอีกสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เหมือนจะติดลม ทั้งๆที่ เป็นเกมที่ไม่คิดอะไรนะ เพื่อนๆ อุ้ย เห็ดก็แพงอยู่เด้อ เข้าฟรีอีกสักรอบก็ได้ มาซื้อเลย เฮ้ย กดผิด <laughs> ไปกดตรงตัว P มาหม้อไหอะไรก็ลงมา โอเค กดล็อกไป ยังไงโอเคครับ กว้างขนาดนี้ <laughs> ทำไมมันคูณทีละหนึ่งอะ คูณ50งี้ไม่ได้เหรอ โอเค นานๆออกมาเล่นทีนะ ขอเหอะ ขอเหอะ ได้เมกา340 โอ้โห มา ซื้อเลย โอ้ แต่เห็นเขาบอกนะครับว่า PP เนี่ย ถ้ามันแตกมันแตกหนัก แต่ยังไม่เจอ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยประมาทไม่ได้ เชี่ย ขอให้บัวรดน้ำเนี่ยตกมาทุกดอกเลย <laughs> เพราะมันให้ทุกอันไงทุกตัว โอเค กำไรแล้ว ไม้นี้ ไม่โลภแล้ว อุ้ย มาครับสวย เชี่ย ขวานมาหรือเปล่าขวาน ขอขวานสักอันนึง ว่ายังไง โอ้โห ฮิฮิ2,910 โอเค พอละ นะ 4,500 ปัดเศษดีกว่า ปัดเศษแล้วก็เลิก อุ้ยอุ้ย จะแถมเหรอ แต่เรายังเจอฟีเจอร์ไม่ครบนะครับ นะ ถ้าฟีเจอร์ตัวเด็ดๆมานี่บอกเลย เฮ้ย ไม่อยากจะคิด นะ แต่คงได้แค่คิดครับ มันไม่ลง ว่ายังไง อุ้ย มันแถมให้ อ่ะ ปัด29นี่แล้วกัน เหลือไว้600 <laughs> อ่ะ โอเค พอครับ ถือว่ากำไรเท่าตัวนะ เท่าตัวกว่าๆประมาณ 2,000 ตอนนี้มี 4,600 กำไร 2,600 พอแล้วครับ พอแล้ว นะซื้อหลายรอบมาก ซื้อไปหลายที่อะซื้อแพงอยู่นะ <laughs> ทีละพันนะ โอเค รอบนี้นะครับ กับ Barn Festival พอแค่นี้แมวแล้ว แต่ก็อาจจะมาใหม่ผมคิดว่ามันสนุกดี เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรนะลุ้นให้มันตกมาอย่างเดียว แต่ว่าจะบอกว่าไม่คิดอะไรก็ไม่ได้ ถ้ามันไม่ตกเนี่ย คิดหนักนะ คิดหนักเลย รอบนี้กับเกมนี้พอแค่นี้นะครับ เหมือนเดิมก่อนจากนะ ฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ